สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ออกกำลังกาย เล่นหลังด้านในแล้วก็เล่นปีกไปแล้วนะครับ แต่กล้ามอกยังไม่ได้เล่นนะ แล้วก็จะมาให้ดูว่าเวลาเล่นถึงแล้วโฟกัสเป็นกล้ามเนื้อมันจะพัฒนาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับอ่ะโอเค ก็ผมเพิ่มโปรแกรมเข้มข้นมา 5 เดือนกว่าแล้วนะครับผม โอเค เสื้อถอดยากหน่อยนะ ฟิตๆหน่อยทุกคน โอเค โอเคนะครับผม อาจจะดูบวมๆหน่อยเพราะว่าน้ำหนักตัวขึ้นนะครับ หุ่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็จะให้ดูแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังก็จะประมาณนี้เลย เห็นชัดไหมทุกคน โอเคครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ ขอบคุณครับ